สวัสดีค่ะ พบกับแป้งอีกแล้วนะคะ Ford วี พี เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะ แป้งจะมารีวิวค่ะ รถคันนี้ค่ะ จะเป็นรุ่นอะไร ลองทายดูซิ เฉลยเลยละกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว XLS ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นแบบ สี่ ประตูค่ะ ราคาค่ะจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นกำลังขับนะคะถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ วันนี้ค่ะน้องมาปลอมตัวเลยเป็น Raptor อีกแล้วนะคะ เป็นชุดแต่งที่ทุกคนตามหาเลยนะคะ และทุกคนจะต้องแต่งรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมารีวิวกันเลยค่ะว่าตัวนี้มีแต่งอะไรกันบ้างมาชมกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมชุดแต่งกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นตัวเป็น Raptor เลยค่ะ เป็นกระจังหน้า Raptor แต่ตัวนี้ค่ะจะมีการเพิ่มก็คือจะเป็นตัวไฟ สาม จุดนะคะ และมีตัวกันชนค่ะ ก็คือจะเป็นเลียนแบบ Raptor เป๊ะๆเลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ส่วนต่อมาค่ะ เขาจะมีตัวสกู๊ปด้วยที่อยู่ด้านบนนะคะ ตรงนี้เป็น สอง จุด เลียนแบบ Raptor อีกแล้วนะคะ ถ้าเกิดขับไปเนี่ยมองไม่ออกเลยว่าเป็นรุ่น XLS นะคะ ค่ะ ก็ถัดมาที่ด้านข้างค่ะ ตัวนี้จะมีการเพิ่มนะคะ ตัวครอบไฟหน้าเข้ามาค่ะ ตัวนี้จะตรงรุ่นเลยค่ะ จะตรงรุ่นก็คือมีตัวอักษร Ranger ด้วยนะคะ เป็นสีแดงตัดเข้ามาค่ะ เดี๋ยวมาดูที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้ค่ะ ในชุดแต่งของ Raptor เลยค่ะ ชุดแต่ง Raptor ตัวนี้จะมีตัวคิ้วล้อค่ะ มาพร้อมกันเลยนะคะ กับชุดกระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของตัวนี้เลยค่ะ ไฮไลท์จะอยู่ที่ล้อค่ะ ดูล้อบึกบึนขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูสเปคกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กค่ะ จะเป็นขอบ ยี่สิบ นิ้วนะคะ และเป็นยางออฟลบ สี่สิบสี่ ค่ะ ขนาดของตัวยางค่ะ ก็จะเป็น สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะคะ แล้วก็ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านในนะคะ ตรงนี้จะเป็นยกปีกนกด้วยนะคะ ยกปีกนกเพิ่มขึ้น สอง นิ้ว ทำให้ดูรถดูบึกบึนดูสูงดูใหญ่นะคะ ขึ้นมากขึ้นค่ะบันไดด้านข้างตัวนี้จะเป็นเดิมๆเลยค่ะ ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ บันไดตัวนี้ค่ะมีความแข็งแรงนะคะ รองรับน้ำหนักได้มากเลยค่ะ แล้วก็มีเอ่อตัวนี้ที่แป้งจะแถมเพิ่มให้นะคะ ที่ลูกค้าต้องการ request เข้ามา ก็จะมีตัวนี้ค่ะ เป็นตัวเบ้ารองมือ เบ้ารองมือนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ติดไว้ก็คือติดไว้เพื่อป้องกันสมมุติอย่างเช่นเราจะถือกุญแจ หรือว่าเป็นพวกรอยเล็บหรืออะไรสำหรับคุณผู้หญิงหรือว่าแหวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ไม่ขูดกับสีรถนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีการเอ่อตัวนี้ค่ะที่ใส่เป็นเบ้ารองมือจะตรงรุ่นเลย ก็จะมีตัวอักษร Ranger สีดำตัดแดงตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ส่วนฟิล์มค่ะ ตรงนี้ลูกค้า request ไว้นะคะ ว่าต้องการเป็นโทนดุๆค่ะ เพราะตัวนี้ลูกค้าก็เลย request เป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ แปดสิบ นะคะ แต่ว่ายังขับง่ายสบายตาอยู่นะคะ ในการขับขี่ยังปลอดภัยค่ะ ต่อมาค่ะด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างตรงนี้แป้งก็ใส่เป็นตัวที่ครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยค่ะ ครอบฝาถังน้ำมันตรงนี้ก็จะเป็นตรงรุ่นเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีตัวอักษรสีแดง Ranger นะคะ ระบุอยู่เช่นเดียวกันนะคะสำหรับด้านหลังค่ะ เราได้ใส่ชุดยกค่ะ ขนาด สอง นิ้วนะคะ จัดทรงให้หล่อยิ่งขึ้นให้มันรับกับตัวล้อมากขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะที่เสริมเข้าไปสำหรับหน้าฝนนี้ค่ะ ก็จะมีเป็นผ้าใบค่ะ ผ้าใบตัวนี้สามารถแกะได้นะคะ จะเป็นตัวตีนตุ๊กแกนะคะ ถ้าเกิดใช้งานก็คือสามารถแกะปิดติดตั้งแบบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าจะถอดออกก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช้งานนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ ตรงนี้ก็จะมีตัวครอบไฟท้ายค่ะ ให้มันรับกับตัวไฟหน้านะคะ ที่แป้งแถมไปให้นะคะ ตัวนี้ครอบไฟท้ายค่ะ ก็จะเป็นตรงรุ่นเช่นเดียวกัน จะเป็นอักษร Ranger สีแดงเช่นเดียวกันนะคะ ไฮไลท์จะอยู่ที่ด้านท้ายเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะคะ มาต่อที่ด้านท้ายกันเลยค่ะ ด้านท้ายตรงนี้ค่ะ ก็จะมีครอบกระบะท้ายค่ะ รุ่นนี้นะคะทำเป็นตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นทรงอเมริกาหล่อๆเลยนะคะ จะดูเท่มากขึ้น แล้วก็ตัวนี้ตรงรุ่นเลยค่ะ เพิ่มเติมค่ะ ตรงนี้จะเป็นชุดแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็คือจะเป็นตัวอะคริลิกนะคะ อะคริลิกนูนตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวอักษร Ranger ค่ะ โดยปกติแล้วมันจะไม่มี มันจะไม่ได้เป็นนูนๆแบบนี้นะคะ มันจะเป็นหลุมเข้าไปนะคะ แล้วก็เป็นแค่ตัวอักษร Ranger ต่อที่ขั้นด้านล่างเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์เช่นเดียวกันของคันนี้นะคะ ไฮไลท์ตรงนี้ค่ะ จะเป็นกันชนเหล็กค่ะ ตัวนี้มีความแข็งแรงมาก แข็งแรงมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวห่วงลากจูงด้วยค่ะ ห่วงลากจูงตรงนี้จะเป็นสองห่วง ตรงนี้ด้านท้ายนะคะ อันนี้เลย ตรงนี้ ตัวนี้ค่ะ รุ่นนี้จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ กล้องมองหลังจะอยู่ใต้โลโก้ Ford ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวด้านท้ายค่ะ จะมีตัวไฟตรงนี้จะติดเวลาเบรกค่ะ เบรกด้านท้ายนะคะ จะเป็นไฟสีแดงสว่างมากเลย รถที่ตามมาด้านท้ายค่ะ ยังไงเห็นแสงในการเราเบรกแน่นอนนะคะ ป้องกันอุบัติเหตุได้เลยค่ะ นอกจากคันนี้นะคะ จะแต่งสวยๆขนาดนี้แล้วค่ะ ก็ยังสามารถมีประโยชน์มากที่สุดเลยก็คือว่ารองรับน้ำหนักค่ะในการบรรทุกได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมนะคะ หรือประมาณ หนึ่งจุดสอง ตันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวแป้งจะพาไปชมด้านในค่ะ ตัวนี้มีไฮไลท์ด้านในอีกนะคะ รุ่นนี้มีไฮไลท์เยอะเลย มองไม่ออกเลยใช่ไหมว่าเป็นรุ่น XLS เดี๋ยวมาดูข้างในค่ะ ด้านในนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ลองมาดูนะ มีอะไรแตกต่างบ้าง ด้านในค่ะ สีตรงนี้จะเป็นสีพิเศษเลยนะคะ ดูด้านในนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเขาเรียกเป็นสีคอนยักนะคะ ตัวนี้จะดูพรีเมียมดูหรูหรามากขึ้นนะคะ เป็นมากกว่ากระบะค่ะ อันนี้คือเพิ่มความหรูหราเข้าไปให้ด้วยนะคะ ตัวพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยตัวนี้จะมีน้ำหนักเบานะคะ เวลาขับขี่เนี่ยคือสามารถใช้แค่ปลายมือสัมผัสเนี่ยหมุนได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราขี่ในอัตราความเร็วที่มากขึ้นค่ะ พวงมาลัยจะมีความหนืดนะคะ เพื่อป้องกันก็คือเป็น safety ความปลอดภัยของคนขับนั่นเองนะคะ ลองดูภายในได้เลยค่ะ หรูหรามากเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวในวันนี้ค่ะ ก็ตัวนี้มองไม่ออกเลยใช่ไหมว่าเป็นรุ่น XLS นะคะ ถ้ายังไงลูกค้าค่ะสนใจอยากให้แป้งปลอมตัวรุ่นไหนอีกนะคะ ลอง request กันมาด้านล่างได้เลย เดี๋ยวแป้งทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามของลูกค้าทุกท่านมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย